หันธรรมยังพุทธาปิกิติงกโรมาเส เถิดเราทั้งหลายทำความขับคาถาพรณนาเฉพาะพระพุทธเจ้าเถิดพุทธวรหันตวรตาดิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้นสุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทสิโยสุจนะตังกามรังวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำจนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บานวันดามหังตามรณังศิรสาจิเนนธรรม พระเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกรามพุทโธโยสัมปปานินังสรณังเขมามุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปาดามานุสตินทานังวันดามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกรามพุทธาสังหันตมิทาโสวะพุทโธเมสามิเกสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธดุขาส ตาจวิทาตาจหิตาสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ ไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสะหังนิยาเดมิสริรันชีวิตันจิทัง ข้าพเจ้า ชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันโตหังจริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากพระพุทธตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังสรณังอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัจเจนะวัตเตยังสันตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันดามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัมเพปิอันตรายาเม มเหสุงตาสเตชะสา อันตรายทั้งปวง มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทโกกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าที่เตียนนันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหาตุอาจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้นการันตเรสังวริตุงวะพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป อันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส
เชิญเถิดเราทั้งหลาย ทำความตามระลึกถึงพระธรรมเถิด
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว
สันทิฏฐิโก
เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจันตังเวทิตาโพวินโยนิติ
เป็นสิ่งที่
ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้อันธรรมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส
เชิญเถิดเราทั้งหลาย
ทำความกับคาถาบรรณาเฉพาะพระธรรมเถิดสวากขาตตาติกุณโยกวัเสนะเสโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกปดนาดาดาดาริธาริ เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการ สู่โลกที่ชั่ว วันดามหังดามหารังวรธรรมเมตังข้าพเจ้ ไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องกระจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมังพระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงส่วนของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกราบธัมมาสังหาสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกินสโร ข้าพเจ้า
เป็นทาส
ของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมาสหังนิยาเดมิสริรัตชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันทันโตหังจริสามิธัมมาเสวสุธัมมตังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากพระพื้นตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรมนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังสรณังอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรม
เป็นสรณะ
อันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัจเจนะวัตเตยังสันตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้ พึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันดมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้
สัพเพ
ปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น การเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมโกกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าที่เตียนนันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ปฏิคันหาตุอาจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้นการันตเรสังวริตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป อันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมาเสง
เชิญ
เถิดเราทั้งหลายทำความตามระลึกถึงพระสงฆ์เถิดสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิ ปันโน ภะคะวะโต สังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะติทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระและสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่ เขานำมาบูชาปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดัง นี้หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเสง
เชิญเถิดเราทั้งหลาย
ทำความกับคาถาปรณาจะพอพระสงฆ์เถิดสัทธัมมโจ สุปฏิปันติคุณาติยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยทัพปิโท อริยปุคคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริย บุคคลอันปร เสริฐแปดจำพวกศีราธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรวันดามหังดามริยานาคนังสุสุทังข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น บริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัมปปานินางสรณังเขมมุตตมังพระสงฆ์หมู่ใด สรณังอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทาติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวสังฆาสังหารสมิทาโสวาสังโฆเมสามิเกนสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆ ดุขาสกาตาจวิทาตาจหิตาสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังฆาสังนิยาเดมิสรีรัตชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันดันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังข้าพเจ้า อยู่จากประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆ เมสรณั งวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัตเจนะวัตเตยังสันตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญ ศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะยังพุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพ ปิอันตรายาเม มเหสงตาสเตจะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกาเยน
นวาจา
วาจา
วเจตสาวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียน
อันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว
ในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหันตุอาจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้นการันตะเรสังวริตุงวาสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป